สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งครับสำหรับรายการ Golf Expert วันนี้โปเต้มีวิธีการ เล่นในช็อตต่างๆ มาให้ท่านผู้ชมได้ชม On the Course วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดลพบุรี มาที่สนามกอล์ฟ นารายณ์ฮิลนะครับ มีบทสัมภาษณ์พิเศษของท่านประธาน บริษัทนารายณ์ฮิลกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับ วันนี้เรามาดูบรรยากาศ กับสมาชิกเราที่มาเล่น ในสนามแห่งนี้ club fitting มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาในวันนี้ ข่าวสารในวงการกอล์ฟที่มี การแถลงข่าวแข่งขันกอล์ฟรายการใหญ่ Thailand Open เดี๋ยวเราไปรับชมรายการของเราได้เลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้สัมภาษณ์พิเศษของเรานะครับ ได้รับเกียรติจากคุณอภิรักษ์วิชินโรจรันประธานกรรมการบริษัท นารายณ์ฮิลกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับ เราพาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดลพบุรีนะครับ สวัสดีครับท่านประธานครับ
สวัสดีครับ
ท่านประธานครับ จากการที่ผมได้ยินข่าวมาว่าสนามกอล์ฟนารายณ์ฮิลเนี่ยที่สร้างขึ้นในจังหวัดลพบุรีเนี่ยมีความสวยงามท่านประธานมีความ รู้สึกยังไงครับบันดาลใจยังไงถึงได้สร้างสนามกอล์ฟแห่งนี้ขึ้นมา
คืออย่างนี้นะฮะที่ดินผืนเนี้ย ผมมีที่ดินที่นี่ประมาณทั้งหมดประมาณ 3,000 ไร่ นะฮะผมซื้อมาประมาณพ.ศ. 2528นะฮะ
ครับ
ก็แล้วผมก็มาสืบว่าที่ดินแปลงแถวเนี้ย ทำไม เขามันจะสลับสลับสลับนะฮะแล้วก็วิวทิวทัศน์เนี่ยมันเหมือนกับมีเขาโอบล้อมหมดนะฮะ
ครับ
ผมก็เลยมาซื้อ ใช้เวลาซื้อ5 ปี
ครับ
นะฮะผมก็มาสืบประวัติว่าที่ดินผืนเนี้ยความเป็นมายังไง คือทางบนเนินนู้นนะเขาเรียกว่าหนองช้างนอน
ครับ
ตามประวัติศาสตร์เนี่ยเหมือนกับเป็นภูเขาไฟที่ระเบิด แล้วก็จะมีเป็นปล่องเนื้อที่เป็นพันไร่เลย แล้วก็หินก็กระจายมาทั่วบริเวณอาณาเขตเนี่ยประมาณ2 กิโล
ครับ
แล้วต่อมาในประมาณ200-300 ปีที่แล้วนะฮะสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ท่านมาคล้องช้างที่หนองช้างนอนคือระหว่างท่านเสด็จมาประทับอยู่ที่ลพบุรีเนี่ยท่านก็เดินมาพักประทับอยู่ที่วัดราชบรรทม
ครับ
ที่ห่างจากนี่ประมาณสัก 7-8 กิโล นะแล้วก็ท่านก็แวะมาที่สนามกอล์ฟบริเวณแถวเนี้ยเป็นที่ท่านเสด็จมาคล้องช้าง
ครับ
มาต้อนช้างอ่ะนะฮะแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยท่านก็เอาไปไว้ที่บ้านพระเนียดตอนเนี้ยที่ว่าตำบลพระเนียดปัจจุบันเนี่ยนะนี่เป็นที่มาของสนามกอล์ฟนารายณ์ฮิล
ครับ
นะเราก็ทำสนามกอล์ฟเนี่ยใช้เวลาทำ3 ปี นะฮะ
เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
ประมาณปีพ.ศ. 2547 ก็เสร็จปี
47
49 นะ2549 นะฮะ
ครับ แล้วใครเป็นคนออกแบบสร้างสนามเนี่ย
คนออกแบบเป็นคนไทยฮะพลตรีวิยศเพชรบัวศักดิ์
ครับ อ๋อครับ
นะฮะเสโตนะฮะเสโตนะฮะก็เป็นพรรคพวกกัน
ครับ ครับ
นะฮะเขาก็มาใช้เวลาออกแบบ ก่อสร้างเดินกันแบบ หลุมต่อหลุมนะฮะหลุมนี่เดินเป็นร้อยเที่ยวนะฮะ
ครับ
สังเกตว่าหลุมหนึ่งเนี่ยเราตีลงเขา
ครับ
นะฮะแล้วก็มาหลุม18ก็ตีขึ้นเขาหลุม10ก็จะตีลงเขาหลุมหนึ่งตีลงเขานะหลุม9ก็ตีขึ้นเขาหลุม10ก็ตีลงเขาหลุม18ก็ตีขึ้นเขา
ครับ
แล้วหลุม18กับหลุม9เนี่ยเป็นกรีนแฝด
อ่าฮะ
นะฮะคือสามารถนักกอล์ฟมองจาก คลับเฮาส์นะฮะก็จะมองเห็น พัดหลุม9หลุม18คือวิวสวยเลยนะฮะ
วิวสวย ครับ
นะครับ
แล้วสนามแห่งนี้เนี่ย มีการแข่งขันบ่อยไหมฮะ
มีฮะเรามีจัดแข่งอีเวนต์นะฮะของสิงห์ชาเลนจ์ของ PGA Thailand นะฮะ
ครับ
ซึ่งเราก็เพิ่งแข่งไปเมื่อ
2 สัปดาห์
สอง สัปดาห์ที่แล้วนะแล้วก็วันที่24นี่เราก็จะแข่งของเยาวชน
ครับ
เรามีแข่งบ่อยฮะแล้วก็เดือนหนึ่งก็ประมาณสักปีหนึ่งเนี่ยก็ประมาณสัก 4-5 แมตช์นะฮะ
ครับก็ หลังจาก ที่มีการแข่งขันมากๆเนี่ยแล้วโรงแรมที่พักที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
เรามีโรงแรมทั้งหมด109ห้องนะฮะ เรามีทั้งหมด109ห้อง เราก็สามารถที่จะรับแขกได้ประมาณสัก200คน
ครับ
นะ200กว่าคนเนี่ยก็แขกเข้ามาพักได้สบายๆนะฮะ
อืม
ครับ
นักกอล์ฟที่มาแข่งที่นี่ก็สามารถพักที่นี่ได้เลย
พักที่สนามกอล์ฟได้เลยฮะเรามีห้องคาราโอเกะเรามีสระว่ายน้ำนะฮะคือคนที่ไม่เล่นกอล์ฟนี่ก็
ไม่ต้องออกไปที่ไหน ครับ
จะมาว่ายน้ำก็ได้นะฮะเราก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้พร้อมครับนะฮะ
ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านอภิรักษ์มากนะครับที่
ครับ
ให้เกียรติกับเราครับท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งครับสำหรับรายการ Golf Expert วันนี้โปเต้มี วิธีการ เล่นในช็อตต่างๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชม On the Course วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดลพบุรี มาที่สนามกอล์ฟ นารายณ์ฮิลนะครับ มีบทสัมภาษณ์พิเศษของท่านประธาน บริษัทนารายณ์กอล์ฟแอนด์คันทรีคลับ วันนี้เรามาดูบรรยากาศ กับสมาชิกเราที่มาเล่น ในสนามแห่งนี้ club fitting มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาในวันนี้ ข่าวสารในวงการกอล์ฟที่มี การแถลงข่าวแข่งขันกอล์ฟรายการใหญ่ Thailand Open เดี๋ยวเราไปรับชมรายการของเราได้เลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้สัมภาษณ์พิเศษของเรานะครับได้รับเกียรติจากคุณอภิรักษ์วิชินโรจรันประธานกรรมการบริษัท นารายณ์ฮิลกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับ เราพาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดลพบุรีนะครับสวัสดีครับท่านประธานครับ
สวัสดีครับ
ท่านประธานครับ จากการที่ผมได้ยินข่าวมาว่าสนามกอล์ฟนารายณ์ฮิลเนี่ยที่สร้างขึ้นในจังหวัดลพบุรีเนี่ยมีความสวยงามท่านประธานมีความ รู้สึกยังไงครับบันดาลใจยังไงถึงได้สร้างสนามกอล์ฟแห่งนี้ขึ้นมา
คืออย่างนี้นะฮะที่ดินผืนเนี้ย ผมมีที่ดินที่นี่ประมาณทั้งหมดประมาณ 3,000 ไร่ นะฮะผมซื้อมาประมาณพ.ศ. 2528นะฮะ
ครับ
ก็ผมก็มาสืบว่าที่ดินแปลงแถวเนี้ย ทำไม เขามันจะสลับสลับสลับนะฮะแล้วก็วิวทิวทัศน์เนี่ยมันเหมือนกับมีเขาโอบล้อมหมดนะฮะ
ครับ
ผมก็เลยมาซื้อ ใช้เวลาซื้อ5 ปี
ครับ
นะฮะผมก็มาสืบประวัติว่าที่ดินผืนเนี้ยความเป็นมายังไง คือทางบนเนินนู้นนะเขาเรียกว่าหนองช้างนอน
ครับ
ตามประวัติศาสตร์เนี่ยเหมือนกับเป็นภูเขาไฟที่ระเบิด แล้วก็จะมีเป็นปล่องเนื้อที่เป็นพันไร่เลย แล้วก็หินก็กระจายมาทั่วบริเวณอาณาเขตเนี่ยประมาณ2 กิโล
ครับ
แล้วต่อมาในประมาณ 200-300 ปีที่แล้วนะสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ท่านมาคล้องช้างที่หนองช้างนอนคือระหว่างท่านเสด็จมาประทับอยู่ที่ลพบุรีเนี่ยท่านก็เดินมาพักประทับอยู่ที่วัดราชบรรทม
ครับ
ที่ห่างจากนี่ประมาณสัก 7-8 กิโล นะแล้วก็ท่านก็แวะมาที่สนามกอล์ฟบริเวณแถวเนี้ยเป็นที่ท่านเสด็จมาคล้องช้าง
ครับ
มาต้อนช้างอะนะฮะแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยท่านก็เอาไปไว้ที่บ้านพระเนียดตอนเนี้ยที่ว่าตำบลพระเนียดปัจจุบันเนี่ยนะนี่เป็นที่มาของสนามกอล์ฟนารายณ์ฮิล
ครับ
นะเราก็ทำสนามกอล์ฟเนี่ยใช้เวลาทำ3 ปี นะฮะ
เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
ประมาณปีพ.ศ.
47 ก็เสร็จปี
47
49 นะ
ครับ
2549 นะฮะ
แล้วใครเป็นคนออกแบบสร้างสนามเนี่ย
คนออกแบบเป็นคนไทยฮะพลตรีวิยศเพชรบัวศักดิ์
ครับ อ๋อครับ
นะฮะเสโตนะฮะเสโตนะฮะก็เป็นพรรคพวกกัน
ครับ ครับ
นะฮะเขาก็มาใช้เวลาออกแบบ ก่อสร้างเดินกันแบบ หลุมต่อหลุมนะฮะหลุมนี่เดินเป็นร้อยเที่ยวนะฮะ
ครับ
สังเกตว่าหลุมหนึ่งเนี่ยเราตีลงเขา
ครับ
นะฮะแล้วก็มาหลุม18ก็ตีขึ้นเขาหลุม10ก็จะตีลงเขาหลุมหนึ่งตีลงเขาเนี่ยหลุม9ก็ตีขึ้นเขาหลุม10ก็ตีลงเขาหลุม18ก็ตีขึ้นเขา
ครับ
แล้วหลุม18กับหลุม9เนี่ยเป็นกินแฝด
อ่าฮะ
นะคือสามารถนักกอล์ฟมองจาก คลับเฮาส์นะฮะก็จะมองเห็น พัดหลุม9หลุม18คือวิวสวยเลยนะฮะ
วิวสวย ครับ
นะครับ
แล้วสนามแห่งนี้เนี่ย มีการแข่งขันบ่อยไหมฮะ
มีฮะเรามีจัดแข่งอีเวนต์นะฮะของสิงห์ชาเลนจ์ของ PGA Thailand นะฮะ
ครับ
ซึ่งเราก็เพิ่งแข่งไปเมื่อ
2 สัปดาห์
สอง สัปดาห์ที่แล้วนะแล้วก็วันที่24นี่เราก็จะแข่งของเยาวชน
ครับ
เรามีแข่งบ่อยฮะแล้วก็เดือนหนึ่งก็ประมาณสักปีหนึ่งเนี่ยก็ประมาณสัก 4-5 แมตช์นะฮะ
ครับก็ หลังจาก ที่มีการแข่งขันมากๆเนี่ยแล้วโรงแรมที่พักที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
เรามีโรงแรมทั้งหมด109ห้องนะฮะ เรามีทั้งหมด109ห้อง เราก็สามารถที่จะรับแขกได้ประมาณสัก200คน
ครับ
นะ200กว่าคนเนี่ยก็แขกเข้ามาพักได้สบายๆนะฮะ
อืม
ครับ
นักกอล์ฟที่มาแข่งที่นี่ก็สามารถพักที่นี่ได้เลย
พักที่สนามกอล์ฟได้เลยฮะเรามีห้องคาราโอเกะเรามีสระว่ายน้ำนะฮะคือคนที่ไม่เล่นกอล์ฟนี่ก็
ไม่ต้องออกไปที่ไหน ครับ
จะมาว่ายน้ำก็ได้นะฮะเราก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้พร้อมครับนะฮะ
ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านอภิรักษ์มากนะครับที่
ครับ
ให้เกียรติกับเราในรายการสำหรับวันนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันในสนามดูนะครับ
ได้ครับได้ครับครับครับได้เชิญครับครับได้ครับได้ครับได้ครับ
ครับเชิญครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับหลุมนี้เป็นหลุมพาห้านะฮะชื่อว่าหลุมจันอินนะฮะ คือเป็นหลุมพระห้าที่ท้าทายนะฮะก็เชิญท่านนักกอล์ฟมาเล่นหลุมนี้ไปเล่นที่เป็นหลุมที่สนุกนะฮะเพราะถ้านักกอล์ฟสามารถจะวางตัวดีๆนะฮะช็อตแรกเนี่ยไปวางใกล้ๆต้นไม้กลางแฟร์เวย์นะฮะช็อตสองสามารถตี on ได้เลยสามารถทำ eagle ได้เลยนะฮะหลุมนี้เป็นหลุมที่ท้าทายนะฮะครับเดี๋ยวผมจะทดลองตีเลยนะครับ ครับหลังจากผมตีช็อตแรกมานะฮะผมก็จะมาวางตัวที่นี่นะฮะแล้วช็อตสองนะฮะถ้า อย่างโปรนี่ผมว่าสามารถตีตรงนี้ตี on ได้เลยนะเพราะระยะตรงนี้ก็ประมาณสัก250 หลา
อ๋อโอเค
นะสามารถ carry on ได้เลยแต่สำหรับผมเองผมคงจะไปวางที่หลักร้อย นะครับ
ครับ
คือหลุมเนี้ยเป็นหลุม signature hole ที่มองวิวนะจะเห็นน้ำเห็นภูเขานะฮะแล้วก็มองเห็นคลับเฮาส์นะผมว่าเป็นบรรยากาศที่นักกอล์ฟ
สวยนะฮะ
น่าจะมาทดลองดูนะฮะ มาชมแล้วก็มาเล่น
คือหลุมนี้มันเป็นตีแล้วลักษณะมันเหมือนขึ้นเนิน
จะขึ้นเนินนะคือจุดนี้เป็นจุดต่ำสุดนะฮะ
ครับ
กับสูงสุด tee off ต่างกัน80 เมตร
อืมครับ
นะฮะระยะมีทั้งหมด7ระดับ นะเราทำเป็น7ระดับ
นี่เหมือนตรงนี้เนี่ยเหมือนอยู่ใต้น้ำเลยนะครับเนี่ยอยู่แล้วระดับน้ำจะสูงกว่าตรงนี้
นะ ใช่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  คือระดับน้ำสูงกว่าเพราะว่าเราทำคันนี้กันไว้หน่อยนะกันไว้เพื่อให้เหมือนกับว่านักกอล์ฟเนี่ยให้สร้างบรรยากาศ นะฮะครับ
โอเคเชิญครับ
นะครับ ครับหลุมนี้ หลุม13ชื่อว่าหลุมกันเกานะฮะหลุมกันเกานี่เป็นไม้มงคลนะฮะเป็นไม้มงคลซึ่ง เนื้อไม้เนี่ยจะเหลืองมากเลยนะฮะคือต้นถ้าอายุประมาณสัก50 ปีขึ้นไปนะฮะเป็นไม้มงคลซึ่งหายากมาก นี่เพาะจากเมล็ดขึ้นมานะนี่คนที่ดำเนินการเพาะก็นี่พี่แถวนะฮะพี่แถวนี่เป็น จบทางด้านป่าไม้วนศาสตร์นะฮะสามารถไม้ในทั้งหมดเนี่ยพี่แถวจะเป็นคนรู้และเป็นคนดำเนินการทั้งหมดเลยนะฮะ
ดอกมันเป็นยังไงฮะ
ดอกเป็นดอกสีเนี่ยนี่ดอก ออกสีครีมๆนะฮะแต่ดอกจะหอมนะฮะ เนี่ยนักกอล์ฟมาแล้วกลิ่นโชยสบายๆเลยนะฮะ
หน้านี้ใช่ไหมช่วงนี้
เนี่ยเพิ่งโรยไปเนี่ยดอกเพิ่งโรยไป
ออกดอก
คือเม็ดเขานั่นเอง
นะนี่เม็ดละนี่เมล็ดมันนะฮะ ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปตีกันต่อ
ครับ ครับหลุมนี้ก็เป็นหลุมที่ มองมานะเมื่อกี้ผมตีมาก็เหลือจะประมาณ250หลาแต่สำหรับผมคงตีไม่ข้ามผมก็จะใช้เหล็กไปวางไว้หน้าน้ำวางประมาณหลักร้อยนะฮะ นะเราก็จะวางหลักร้อยนะฮะซึ่งหลุมนี้ถ้ามองแล้วเนี่ย พี่ว่านักกอล์ฟเนี่ยเป็นหลุมที่น่าท้าทาย นะเพราะว่าสามารถจะตีข้ามน้ำจะตีสู้หรือไม่สู้นะฮะ
ครับ
นะครับครับ
ลองดูครับ
ครับ
แบบนี้ต้องวางข้างหน้าน้ำก่อน
ผมก็จะวางประมาณหลักร้อยนะฮะ ครับอันนี้ผมก็ตีมานะฮะระยะประมาณ100หลาผมเหลือประมาณ110หลาผมก็จะขึ้นด้วยเหล็กนะฮะซึ่งอันนี้เราก็ต้องวางแผนการเล่นถ้าเกิดผมลุยไปผมตกน้ำแน่เลยนะนี่ผมนั้นผมจะวางเอา3ออนเพื่อที่ยังไงพัดเดียวผมก็ได้พานะฮะ
ครับ โอเคครับเชิญครับ
ครับ ครับ
วันนี้ที่ผมได้ทดสอบสนามในวันนี้เนี่ยโอเคครับบรรยากาศดีมาก
ครับ
แฟร์เวย์ค่อนข้างนุ่มรู้สึกจะเป็นหญ้าพาสพาลัมใช่ไหมครับ
คัสพลัมฮะ คัสพลัม
เป็นอะไรที่สมบูรณ์มากๆเลย
ครับครับ
ไม่มีรอยด่างไม่มีรอยอะไรเลยต้นไม้
ครับ
นี่ที่ปลูกมานี่ปลูกใหม่
ฮะ ปลูกใหม่ประมาณ 80% หลุมนี้เรียกหลุมมหาชัยนะฮะหลุมมหาชัยเป็นกินแฝดกินหลุม9ก็กินหลุม9กินหลุม18จะไปกินเชื่อมกันนะฮะคือสามารถจะนักกอล์ฟเนี่ยถ้าเสร็จจากหลุม18แล้วเนี่ยขึ้นไปอาบน้ำนะฮะแล้วนักกอล์ฟ
80% นะ
สมมติว่าเพื่อนกำลังพัดอยู่คุณสามารถจะมองวิวจากสนามจากขับ ห้องล็อกเกอร์นะฮะเรามีช่องกระจกให้มองลงมาเลยนะฮะก็สามารถจะมองไปที่กรีนว่าเฮ้ยเพื่อนพัดลงไม่ลงลุ้นกันหน่อยเนี่ยหรือมีการ เกมการพนันบ้างอะไรบ้างเนี่ยทำให้มีการสนุกสนานสำหรับนักกอล์ฟที่ขึ้นไปในบรรยากาศบนคลับเฮาส์นะฮะแล้วก็จะมองมาที่ เพื่อนที่กำลังเล่นอยู่อีกคนต่อมานะฮะครับ
ผมดูแล้วเนี่ยเท่าที่เล่นเนี่ยสัมผัสดูแล้วเนี่ยโอ้ไม่ว่าเป็นกรีนไม่ว่าเป็นแฟร์เวย์หรือว่า ในบังเกอร์ทรายผมค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะครับ
ครับ
ท่านนักกอล์ฟนะครับที่คิดว่าสนามกอล์ฟนารายณ์ฮิล เท่าที่เห็นบรรยากาศสำหรับวันนี้แล้วเนี่ย เชิญนะครับลองมาสัมผัสบรรยากาศที่นี่ดูเราจะได้รับ อรรถรส แห่งความสุขในการเล่นสนามดีๆราคาก็ไม่แพงเลยนะครับ ก็เชิญมาสัมผัสได้เลยนะครับ
ก็ขอเชิญนักกอล์ฟนะฮะอย่างที่ทางโปร ได้คุยให้ฟังนะคือเราทำสนามกอล์ฟเนี่ยเราทำเพื่อ ได้ใจนะฮะแต่ผมเองเป็นเจ้าของสนามด้วยเราก็เล่นด้วยแล้วก็จะดูความเรียบร้อยเก็บไปทุกวันนะฮะซึ่งเราจะมีทีมดูแลสนามตลอดนะฮะครับ
ครับขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ